แอร์ก็ดังอีก ลูกที่13หลังจากที่รอคอยมากี่ปีปะ1 2 3 3 ปีเข้า4 ปีนะเนี่ย นี่ให้ดูความฉ่ำของน้องนะคะ ลูกมอนสเตอร่าของน้องค่ะ
นอน
นี่เห็นไหมคะ
ไม่นอน
น้อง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 
นอนนอน
กินไปแล้วนี่ กลิ่นสำหรับใครที่ยังไม่เคยกินมันก็จะแบบ หอมคล้ายๆกล้วยหอม ผสมสับปะรด เอ้ยน้อยหน่า กล้วยหอมผสมน้อยหน่า รสสัมผัสคล้ายๆสับปะรดนะคะ จะเป็น3ผลไม้อยู่ใน ลูกนี้ลูกเดียว กินก่อนนะจ๊ะ ฉ่ำมากเนี่ยมันสุกมันหอมมากเลยนะ ไม่กล้าดมมากเดี๋ยวเพื่อนกินด้วย แต่ว่ามันหวานมาก เอาหนู เอาเร็ว จะหมดแล้ว
เออเออเดี๋ยวกินรีวิวอยู่อะ
เดี๋ยวอีกรอบนึง เราเคยผ่านมาแล้ว3รอบ 13 ลูก แต่เราได้กิน3รอบ ที่เหลือคือบางทีเราลืมบ้างมันเน่า โอ
อุ้ยกดผิด
้ยเสียดาย นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
กูไปกดขำ
ให้เวลาเรากินไปนะ
ก็คำใคร
กลิ่น
ขำ
หอมมากเพื่อนๆ
กูจะไปกดรักกูไปกดขำกูลืมตัว
กูก็คำ
ยัง
เวลาเคี้ยวนะ รสสัมผัสมันจะเหมือน
พี่พิมพ์คำว่าหลอกเจ้า
น้อยหน่า เนื้อน้อยหน่า แล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆ กล้วย กล้วยหอม รู้แต่ฉ่ำมากลูกเนี้ย เพราะว่าปล่อยให้มันจนสุกงอมอ่ะ
ข้อหาเรื่องมึง
อร่อยมากค่ะ มอนสเตอร่า
มอนสเตอร์อะ
รอบนี้ไม่เสียเที่ยวนะคะ รอบนี้กินได้ค่ะ รอบที่ผ่านมาก็แบบ <laughs> กินแบบกล้าๆก็กลัวแต่ก็กินนะ
เนี่ยลูกกูชอบตุ๊กตาในชิบหายที่มันเป็นแบบตุ๊กตา
หวานมาก
ตาแบบจิ้ม
ลูกนี้
ตุ๊กตา
ได้
ก็
ผี
ถ้าไปซื้อมาก็ตกประมาณลูกละ500เพราะว่าลูกมันใหญ่
กูบอกหืมแอนนาเบล
ลูกนี้น่าจะเกือบประมาณเกือบโลอ่ะ
มันชอบอีตัวเนี้ยมันกอดมันทุกวันกูซื้อคิตตี้อัน
6-7 ขีดได้อ่ะ เนี่ย ใครเห็นก็ ลองชิม ลองซื้อชิมดูได้นะคะ กว่าจะได้กินต้องหลายปีอ่ะ ต้นเนี้ยลูกสุดท้ายเนี่ย ปลูกมาแล้วประมาณที่มันขึ้นนะ ประมาณ2-3 ปีอ่ะ 3 ปีกว่าๆได้ มอนสเตอร่าใจแอน